บอลแรกสวยครับ ไหลหลังโอ้โหลูกนี้ตวัดไว ตีลูกนี้ต้องบอกว่าก็ ตีฉลาดครับเดี๋ยวดูบล็อกตัวนอกเนี่ยตัวนิดเดียวเองครับ คือมันตวัดผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ลูกนี้ต่อให้ทัดดาวไปทันนี่ก็ยังไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่า หน้าของอ่ามารุโอกะเนี่ยค่อนข้างเล็กมากครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบครับ Kurobe เซิร์ฟออก บอลเอียงไปเยอะเลยครับ
黒部じゅうさんばんに代わりさんばん高橋が入ります。
ลงมาเสิร์ฟครับทางด้านของเกโตเซกะ เซกะเสิร์ฟ เชเบเซียกลูตีไปยังติดครับ อีกทีหนึ่งเต็มไม้เต็มมือคราวนี้เปลี่ยนทางแล้วออกไปเองครับ โอ้โห ต้องเรียกเวลานอกครับเอาครับต้องขอดู challenge ครับ จังหวะแรกนะตีดีมากแล้วแต่ว่าไม่ผ่านทางด้านของโทคุโมโตะนะครับตัวรับอิสระ
チャレンジの要求がありました。ビデオで確認しています。しばらくお待ちください。
อ่าถือเป็น challenge สำคัญเหมือนกันครับแต้มนี้ได้หรือไม่ได้
判定の結果、ブロックタッチ、ブロックタッチ、ブロックタッチがありました。したがって、チャレンジは成功です。
อืมได้ทัชครับ ยังครับยังไม่ยอมให้แซง <coughs> เอา บอลเสิร์ฟไม่มาครับ ยี่สิบสองเท่ากัน ยังยังรออยู่เหมือนกันช่วงท้าย เอาบอลแรกไม่ดีด้วยครับเชเบเซลกรู อ้าว โอ้แต่ฝั่งนี้ก็ไปเสียคืนง่ายครับ เดี๋ยวดูว่าใครโดนเน็ตหรือเปล่า โอ้เหมือนแขนทัดดาวไปโดนเน็ตครับ แม่โชคร้าย จริงๆฝั่งนู้นก็พลาดแล้วนะครับได้แค่ยกบอลกลับมาครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เสิร์ฟยอดมา บอลแรกได้ครับโอบะอือหือลูกนี้ ตียืดไปด้านหลังครับ
いや、ハオイナイスファイブです。今のは高かった。
บอลแรกวิ่งแล้วโอ้ยจังหวะดีดออกมาเล่นยาก จะนำได้ไหมบอลสั้นอืมวาตานาเบะยันอีกทีหนึ่งยังอยู่ครับ
ナイスロー。
เน้นเน้น โอบะฉีกโอ้ไม่ผ่านเชเบเชลกรู ยังเหนียวแน่นครับไซกะรองได้ โอบะยอดเอา
ナイスプレー。
แม่
ハウィー。
กลายเป็นตอนนี้แต้มในหลายๆจังหวะมันมาจากความผิดพลาดนะครับเนี่ยครับ คือแต้มนี้จริงๆต้องบอกว่าเหมือนจะพลาดแล้วสำหรับ Hitachi แต่ เชเบเซียวกรูแกถอยเพราะแกคิดว่าบอลมันแก้มาตัวตัวรองน่าจะเข้าไปเล่นบอลแรกได้กลายเป็นสุดท้ายไม่มีใครถึงครับเสียแต้ม พลิกขึ้นนำแล้วเป็น set point ของ Hitachi ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
ただいま、クロベからブロックタッチに対してチャレンジの要求がありました。ビデオで確認しております。しばらくお待ちください。
เอาครับเป็นอีกหนึ่งแต้ม challenge สำคัญครับ จังหวะตีของเชเบเซลกรูนะครับหลุดออกไปอีกครั้งหนึ่งเลยต้องดูว่าจะโดนไหมโดนนะครับ ก่อนหน้านี้มีแต้มตีออกแต่ challenge ได้ครับแต่คราวนี้ไม่ได้ ก็เป็นว่าเซตนี้ครับ Hitachi เบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเลยครับแบบสุดมัน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามคะแนนขึ้นนำคุโรเบะหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ
にじゅうご対。